ไพ่ยิปซีของหมอแอ๋วเคยทักดิฉันว่า คุณจะได้บ้านหลังใหม่ สวัสดีค่ะ คุณรตีเล่าสู่กันฟังค่ะ มหัศจรรย์คำทำนายไพ่ยิปซีของหมอแอ๋วนะคะ เดือนกันยายนปี สองพันสิบ นะคะ ดิฉันก็ลาออกจากราชการครู แล้วก็ติดตามคุณผู้ชายไปอยู่ที่ประเทศซูดานนะคะ แล้วในช่วงที่เขาทำงานอยู่นั่นก็มีการเดินทางไปพักร้อนที่เยอรมนีบ้างที่เมืองไทยบ้างหรือประเทศอื่นๆบ้างนะคะ ในต้นปี สองพันสิบห้า ค่ะ ประมาณเดือนมีนาคมนะคะ พวกเราก็เดินทางมาทำธุระที่ประเทศไทยแล้วก็มาพักร้อนด้วย ประมาณ สี่ สัปดาห์เศษๆนะนะคะ มาถึงเราก็พักโรงแรมที่กรุงเทพ แล้วก็ทำธุระ สาม วันที่กรุงเทพนะคะ หลังจากที่เสร็จธุระแล้วนะคะ ซึ่งการมาพักร้อนประเทศไทยคราวนี้ คุณผู้ชายอยากไปเที่ยวที่ภาคเหนือนะคะ คือเชียงใหม่ เพราะว่าเขาไม่เคยไปนะคะ ก็เลยแพลนกันไว้ว่าหลังจากเสร็จธุระที่กรุงเทพแล้วเนี่ย เราก็จะขับรถไปขอนแก่น หลังจากนั้นก็จะขับรถต่อไปที่เชียงใหม่นะคะ ดิฉันก็เลยเสนอแนะว่า เออ เราขับรถไปทะเลก่อนดีไหม เพราะว่าถ้าเราขับรถไปขอนแก่น แล้วก็เลยขึ้นไปเชียงใหม่ หลังจากนั้นเราก็จะกลับมาขอนแก่นอีก แล้วก็บินกลับประเทศซูดานเลย ตอนเนี้ยเราจะไม่กลับไปทะเล เพราะฉะนั้นเราไปทะเลสัก สองสาม วันดีไหม คุณผู้ชายก็เห็นด้วยนะคะ เราก็เลยขับรถจากกรุงเทพไปที่พัทยาค่ะ ไปพักที่โรงแรมแอมบาสเดอร์จอมเทียนนะคะ ตอนแรกเราจองสามวันค่ะ ก็นอนผ่านไปหนึ่งคืนนะคะ ตื่นเช้ามาคุณผู้ชายก็บอกว่า เออเราอยู่ต่อสัก ห้าวันหรือเจ็ดวันดีไหมนะคะ เราก็จองโรงแรมต่อเป็นห้าวันนะคะ ผ่านไปอีกสามวัน คุณผู้ชายก็บอกว่า เออ เราอยู่ เราอยู่นี่ต่อเลยดีกว่า ไม่ไปละเชียงใหม่นะคะ เปลี่ยนใจ ขอนแก่นก็ไม่ไปแล้วนะคะ บ้านที่ขอนแก่นก็ไม่ได้เจอกันแล้วรอบนั้นนะคะ ก็เลย เอ่อ บอกที่โรงแรมบอกว่าพักต่อยาวไปสามอาทิตย์เนี่ยนะคะ ช่วงที่อยู่ที่โรงแรมเนี่ยนะคะ กิจวัตรของพวกเราก็คือตื่นเช้ารับประทานอาหารเช้าบุฟเฟ่ที่โรงแรม หลังจากนั้นก็ไป ว่ายน้ำไปนอนที่ ชายหาด นอนเล่นชายหาด นอนเล่นที่ ริมสระว่ายน้ำที่ติดชายหาดของโรงแรมนะคะ แล้วก็เที่ยงก็หาอะไรทานเล็กๆน้อยๆที่อยู่ตรง บาร์ตรงเคาน์เตอร์ข้างๆสระว่ายน้ำที่เขาขายเครื่องดื่มผลไม้อะไรประมาณเนี้ย ตอนค่ำเราก็จะไปทานอาหารค่ำที่ร้านปรีชาซีฟู้ดบ้านอำเภอทุกวันนะคะ เพราะว่าคุณผู้ชายเนี่ยถ้าชอบตรงไหนก็อยู่อยู่ตรงนั้นตลอดนะคะ ไม่เปลี่ยนใจร้านอาหารหรือที่พักหรือร้านกาแฟอะไรเงี้ยฉันเคยไปที่ไหนฉันก็ไปที่นั่นนะคะจนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่งนะคะ เรานอนเล่นที่ชายหาด ตามปกติเหมือนทุกวันน่ะนะคะ คุณผู้ชายก็พูดขึ้นว่า เออเนี่ยเดี๋ยวเราเดินไปดูคอนโดที่อยู่ข้างชายหาดเนี่ยติดชายหาดใกล้ๆกับโรงแรมนี้กันหน่อย ก็เลยพากันเดินไปนะคะ พอเดินไปเราก็ไม่ได้เข้าไปดูในในคอนโดนะคะ เพราะว่าเราใส่ชุดว่ายน้ำกัน แล้วคุณผู้ชายก็บอกว่าโอเคพรุ่งนี้หลังอาหารเช้าแล้วเราขับรถไปดูกันนะ ก็เลยวันต่อมาก็เลยขับรถไปดูค่ะ พนักงานขายของคอนโดนะคะ ก็พาขึ้นไปดูค่ะ ชั้นแรกไปชั้นสิบหก หนึ่งห้องนอนนะคะ ราคาห้องนี้ณเวลานั้นนะคะ ประมาณแปดล้านเศษๆค่ะ แล้วน้องคนที่เป็นเซลล์ก็พาขึ้นไปดูอีกค่ะ ชั้นสามสิบหกนะคะ สองห้องนอน <laughs> นะคะ สองห้องนอนนี่ราคาตอนนั้นประมาณสิบหกล้านกว่านะคะ พอดูเสร็จนะคะ ก็กลับไปที่โรงแรมค่ะ ก็คืนนั้นก็นอน ตื่นเช้ามาคุณผู้ชายก็บอกว่า โอ้เมื่อคืนฉันนอนไม่หลับเลยทั้งคืน ยังก็ถามว่าเป็นอะไร เขาบอกว่าคิดทั้งคืนเลยว่า เอ่อ เงินที่มีเนี่ยจะพอซื้อคอนโดที่ไปดูเมื่อวานนี้ได้ไหมนะคะ อ๋อเดี๋ยวฉันก็งง ยังบอกว่าโอ้โหราคาต้องแพงจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อ เขาบอกว่าก็ซื้อได้นะ ถ้าถ้าจะซื้อนะคะ ยังก็บอกว่าโอ้โหมันแพงไป คุณจะซื้อไว้ทำไม ดิฉันถามมันนะคะ เขาก็บอกว่าซื้อไว้นอน <laughs> นะคะ ซื้อไว้นอน เพราะว่าจะไปเป็นสมาชิกหรือเป็น member ของโรงแรม Ambassador นะคะ เช้าตื่นขึ้นมาก็กินอาหารเช้าที่ที่บ้านตัวเอง เสร็จแล้วก็จะไปนอนที่ชายหาดนะคะ ไปนอนที่ชายหาดที่ Ambassador อยากไปใช้ฟิตเนสก็ไปอะไรประมาณเนี้ยนะคะ แล้วก็กลับมานอนบ้าน เออดิฉันเลยว่าโอ้โหทำไมคุณต้องไปลงทุนมากมายเป็นสิบล้านขนาดนั้น เราคนแก่สองคนน่ะนะคะ หาซื้อบ้านเล็กๆดีกว่า เช้าตื่นขึ้นมาเราก็กินอาหารเช้าที่บ้าน อยากมาที่ Ambassador อยากมาว่ายน้ำหรือมาฟิตเนสเมื่อไหร่เราก็มาอะไรประมาณเนี้ย คุณผู้ใหญ่ว่าเออ good idea นะ <laughs> นะคะ เป็นความคิดที่ดี โอเค ถ้าอย่างนั้นหลังอาหารเช้า เราเริ่มไปดูบ้านกันเลยนะ เขาบอกโอ้โหใจร้อนมากนะคะ หลังจากอาหารเช้าเสร็จนะคะ เราก็เริ่มปฏิบัติการเลยค่ะ ขับรถนะคะ หาดูบ้าน ตามถนนสุขุมวิท เริ่มจากโรงแรมอัมบาสเดอร์ไปทางสัตหีบนะคะ ซึ่งเราไม่รู้จักใครนะคะ ที่อยู่ที่นั่น เรา walk in เข้าไปนะคะ เดินเข้าไปดู โครงการไหนหมู่บ้านไหนที่อยู่ติดถนน เราเดินเข้าไปดูเลยค่ะ แล้วก็ search หาบ้างในในตามเว็บไซต์นะคะ ก็ มีบ้างที่ที่เห็นจากอินเทอร์เน็ต แล้วก็แวะเข้าไปดูนะคะ หนึ่งวันผ่านไปค่ะ ไม่ชอบสักหมู่บ้าน ไม่ชอบสักที่นะคะ โอเค วันที่สองเริ่มใหม่อีกค่ะ หลังอาหารเช้าไปอีกค่ะ ไปเส้นทางเดิม เพราะว่ารู้จักแค่ทางนั้นทางเดียวนะคะ พอดีแวะเข้าไปดูในหมู่บ้านหนึ่ง เป็นบ้านชั้นเดียวค่ะ ก็เห็นป้ายติดขายนะคะ ก็เลยโทรโทรเข้าไป แล้วก็พอดีมีคนเฝ้าบ้านอยู่ ก็เลยเข้าไป ไปคุยกับเขาเป็นเป็นแม่ของเจ้าของบ้านนะคะ ซึ่งเจ้าของบ้านอยู่ต่างประเทศ และทีนี้ก็คุยกัน เขาบอกว่าราคาห้าล้าน สามห้องนอน สองห้องน้ำนะคะ เป็นบ้านชั้นเดียว ก็ คุณผู้ชายอยากได้มาก ต่อรองราคาอยู่ที่สี่ล้านห้า นะคะ ก็เลยบอกเจ้าของบ้านที่เฝ้าอยู่นะคะ บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาให้คำตอบว่าเราจะเอายังไงนะคะ พอกลับไปที่โรงแรมคุณผู้ชายบอกว่าตัดสินใจละซื้อบ้านหลังนี้แหละนะคะ <laughs> ก็เลย ตื่นเช้ามาหลังอาหารเช้าเสร็จก็แวะไปที่หมู่บ้านนั้น แล้วก็บอกบอกเจ้าของบ้านเนี่ยนะคะ บอกว่าโอเคเราตกลงซื้อในราคาสี่ล้านห้า นะคะ คุณผู้ชายก็บอกว่าโอ้โหต้องปรับปรุงเยอะนะ เพราะว่าห้องน้ำมันนะคะ ก็เป็นห้องน้ำแบบแบบบ้านๆเรานะคะ คือไม่แยกไม่แยกเปียกไม่แยกแห้งนะคะ แล้วก็ห้องนอนก็เล็กๆ แล้วบ้านก็เป็นระดับนะคะ แต่ละห้องหากันอย่างเงี้ยจะเป็นระดับต่ำสูงอย่างเงี้ย เรากลัวว่าเวลาเราเดินเราจะพลัดตกหรือลื่นอะไรประมาณเนี้ย คงลงทุนในการปรับปรุงและเฟอร์นิเจอร์เนี่ยไม่ต่ำกว่าล้านห้า วันต่อมานะคะ เราก็ไปยืนยันกับเจ้าของบ้านอีกนะคะ ประมาณวันพฤหัส ไปยืนยันว่าเราเราจะซื้อบ้านจริงๆนะคะ ซึ่งเราก็ได้คุยกับเจ้าของบ้านที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะคะ ก็แจ้งว่าโอเคคนจะซื้อวันจันทร์มาโอนได้ไหมนะคะ ก็ตกลงว่าวันจันทร์เขาจะมาโอน คือเขาจะเดินทางวันวันเสาร์หรือวันอาทิตย์เนี่ยนะคะ แล้วก็ถึงวันจันทร์ได้โอนแน่นอน ก็ตกลงกันนะคะ หลังจากนั้นเราก็ขับรถออกมา กะว่าจะจะเข้าโรงแรมมันนะคะ ก็พอดีคุณผู้ชายเลยพูดว่าเออพอดีมีอีกหมู่บ้านหนึ่งที่เรายังไม่เคยเข้าไปดูเลย ซึ่งเราเห็นแต่ในเว็บไซต์นะคะ ซึ่งหมู่บ้านเนี้ยอยู่ติดกับหมู่บ้านที่เราว่าจะซื้อน่ะนะคะ ก็เลยขับรถออกไปแวะที่สำนักงานขายของหมู่บ้านนะคะ ซึ่งบ้านในโครงการเนี้ยทั้งหมดเป็นบ้านสองชั้นนะคะ มีทั้งสี่ห้องนอนและสามห้องนอนค่ะ เราก็แวะเข้าไปที่สำนักงานขายนะคะ ก็เลย บอกว่ามาดูบ้าน น้องที่เป็นเซลล์ขายบ้านก็เลยพาเข้าไปดู หลังแรกที่พาเข้าไปนะคะ ก็เป็นบ้านตัวอย่างนะคะ สี่ห้องนอน สามห้องน้ำ พอเข้าไปดูนะคะ โอ้โห บ้านสวยค่ะ เพราะเป็นบ้านตัวอย่าง เขาตกแต่งไว้เสร็จเรียบร้อย เฟอร์นิเจอร์ครบ เครื่องนอนครบ เครื่องครัวครบ ทุกอย่างครบหมด ถ้าซื้อบ้านหลังนี้ก็คือแค่หิ้วกระเป๋าเสื้อผ้าแล้วก็ไปอยู่ได้เลยนะคะ คุณผู้ชายบอกว่าชอบมาก ชอบมาก เจอสิ่งสวยๆงามๆนี่ นางทนไม่ไหวนะคะ ก็เลยบอกว่าโอ้ฉันชอบบ้านหลังนี้มาก ทีนี้เราก็เลยบอกว่าเออมันมันหลังใหญ่ไปตั้งสี่ห้องนอน เราคนแก่สองคนเนี่ย จะจะอยู่มันมันเยอะไปนะคะ เขาก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรก็ห้องนอนที่เหลือก็ของลูกเธอของลูกฉันอะไรอย่างเงี้ย เวลาเข้ามาเยี่ยมอย่างเงี้ยของลูกของหลาน ให้เขาได้พักผ่อนสบายอย่างเงี้ยนะคะ เออก็ยังไม่ตัดสินใจ น้องที่เป็นเซลล์เนี่ยนะคะ ก็เลยบอกว่า เอ่อเดี๋ยวพาไปดูสามห้องนอนค่ะ นะคะ ทีนี้ก็อยู่ไม่ไกลกันค่ะ ก็เราก็เดินเดินไปนะคะ ไม่ไกลมาก นิดเดียว ก็เดินไป ยังไม่เข้าประตูรั้วของบ้านหลังนั้นเลยค่ะ คุณผู้ชายมาสะกิดดิฉันบอกว่า เนี่ย ซื้อตัดสินใจแล้ว เงินก็มาแล้ว พร้อมแล้ว ซื้อเลย <laughs> นะคะ ดิฉันก็ไม่กล้าพูดกับกับน้องที่เป็นเซลล์ขายบ้านน่ะนะคะ ก็เข้าไปดูค่ะ น้องก็พาเข้าไปดู คุณผู้ชายก็ถ่ายรูปถ่ายรูป โอ้โห ชอบมาก เป็นบ้านตัวอย่าง ตกแต่งไว้เสร็จ เฟอร์นิเจอร์ครบค่ะ ทุกอย่าง หิ้วแต่กระเป๋าเสื้อผ้ามา อยู่ได้เลยค่ะ นะคะ คุณผู้ชายชอบมาก สีก็ถูกใจ ภายในตกแต่งสีขาวทั้งหมดนะคะ อันไหนที่ไม่ถูกใจไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจะเอาออก ฉันซื้อใหม่ นี่คือสไตล์เขาอะนะคะ และแล้วนะคะ คุณผู้ชายก็บอก บอกเรานะคะ ให้บอกน้องที่เป็นเซลล์ บอกว่าตัดสินใจซื้อแล้ว นะคะ ต่อรองราคาไม่ต้องไปต่อ <laughs> ไม่ให้ต่อเลยนะคะ เราขอแถมนั่นแถมนี่เนี่ยคุณผู้ชายบอกว่าไม่ต้องไป ไม่ต้องพูดอะไรเลย คือไปทำ ทำสัญญาซื้อเลยนะคะ เงินก็พร้อมที่จะจ่าย หูฝาดไปไหม ใช่ที่ได้ยินน่ะใช่จริงไหมนะคะ แล้วฟังผิดไหมฝันไปไหมนะคะ เออทีนี้เราก็เลยบอกน้องเซลล์ที่ขายบ้านเนี่ยนะคะ บอกว่าโอเคแฟนพี่ตกลงจะซื้อ นะคะ น้องน้องคนขายก็ช็อกค่ะ เขาบอกว่าไม่เคยเห็นคนซื้อบ้านได้เร็วขนาดนี้ปิดการขายภายในไม่เกินสามสิบนาที ไม่เคยเห็นนะคะไม่เคยมีเกิดขึ้นเลยเขาบอกเขาก็ช็อกเหมือนกัน แล้วเราก็ไปที่สำนักงานขายไปเซ็นสัญญาเราจ่ายมัดจำไปแสนห้าค่ะ ในวันนั้นแล้วเราก็นัดวันที่จะย้ายเข้าบ้านนะคะ เสร็จสรรพเรียบร้อย หลังจากนั้นนะคะ เเราก็กลับไปที่โรงแรม พอกลับมาถึงโรงแรมนะคะเราก็ถามคุณผู้ชายว่าบ้านหลังนั้นล่ะที่เราไปตกลงกับเขาว่าเราจะซื้อเราจะทำยังไง คุณผู้ชายก็เลยบอกว่าคุณก็โทรไปบอกแม่เขาแจ้งว่าเรา ไม่ซื้อแล้วเราเปลี่ยนใจ แล้วลูกสาวเขาที่ซื้อตั๋วแล้ว เราก็ยินดีคืนค่าตั๋วให้นะคะหรือว่าเขาอยากได้ค่าเสียเวลาสักเท่าไหร่ห้าหมื่นเจ็ดหมื่นก็จะให้เขาไปนะคะ กลับไปที่โรงแรมอ๋อคุณผู้ชายนี่สบายอกสบายใจนะคะแต่ก็เริ่ม อีกเหตุการณ์ใหม่เกิดขึ้นค่ะทีนี้ ทำ ทำทำสัญญานะคะทำสัญญา กับเราเพราะว่าเขาเป็นชาวต่างชาติเขาเป็นเจ้าของไม่ได้ ต้องให้เราเป็นเจ้าของแต่บางทีเขาอาจจะจะ รักษาผลประโยชน์ให้ลูกเต้าเขาต่อไปอันนี้เราไม่ว่าเขาก็มาพิมพ์สัญญานะคะว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เสร็จแล้วทีนี้พอถึงวันจะโอนบ้านนะคะเราก็ซื้อแคชเชียร์เช็ค เงินเยอะมากนะคะเงินเยอะมากไม่เกิดมาไม่เคยเห็นนะคะไปถึงสำนักงานที่ดินอำเภอสัตหีบนะคะ ดิฉันก็เลยเอาสัญญาเนี่ยให้เจ้าหน้าที่ดูนะคะ ก็เลยบอกว่าสามีดิฉันเป็นชาวต่างชาติเขาอยากทำสัญญา ว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ให้เจ้าหน้าที่ที่ดินอ่านดูนะคะ พอเจ้าหน้าที่ที่ดินอ่านเขาเลยบอกว่าโอ้ยพี่พี่ทำสัญญาไม่ได้นะพี่ติดคุกหัวโตเลยนะถ้าพี่ทำสัญญาแบบเนี้ยเขาบอกเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะหาว่าพี่เป็นนอมินีให้ชาวต่างชาติ ไม่ได้เขาบอก เนี่ยมีกฎหมายอยู่เนี่ยพี่เอาเอาอันเนี้ยไปให้สามีพี่อ่านดูเขาก็เอากฎหมายไทยน่ะนะคะที่แปลเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย ที่อำเภอสัตหีบมีนะคะเพราะว่าชาวต่างชาติเยอะที่ไปซื้อบ้านซื้อที่ดินอะไรเนี่ยเขาจะต้องให้อ่านให้รับรู้กฎหมายข้อนี้ด้วยนะคะ ก็เลยเอาไปให้คุณสามีอ่าน พอแกอ่านจบแกก็เงียบค่ะ เงียบ ฉันก็ เงียบเหมือนกัน ใจตุ้มตุ้มต่อมต่อม เขาจะเปลี่ยนใจหรือเปล่าเนี่ยเขาจะ อืมถ้าเขายกเลิกการไม่ซื้อบ้านเนี่ยเขาคงไม่เสียดายนะเงินมัดจำแสนห้าเนี่ย ถ้าเขา ดีกว่าเขาเสียไปตั้งหลายล้านอะไรเงี้ยนะคะโอ้ยดิฉันก็นึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วปู่ย่าตายายโอ้ย หลวงปู่หลวงพ่อที่ไหนเนี่ยโอ้โหรำลึกหมดค่ะเหมือนจะปวดหัวตัวร้อนในขณะนั้นนะคะกลัวกลัวกลัวเขาไม่เซ็น กลัวเขาไม่เอากลัวเขาเปลี่ยนใจนะคะ พอหลังจากนั้นนะคะโอ้เจ้าหน้าที่ ของสำนักงานขายของหมู่บ้านน่ะนะคะ กับ เจ้าหน้าที่ที่ดินเขาก็ทำสัญญาทำทำเอกสารกันอยู่นานพอสมควรค่ะ จนกระทั่ง พอเขาบอกว่า พี่คะเชิญเซ็นเอกสารค่ะ ก็ ดิฉันก็สะกิดคุณผู้ชายบอกว่าไปเซ็น ที่สามีได้เซ็นในที่นี้นะคือเซ็นเซ็นว่า เงินทั้งหมดที่มาซื้อบ้านหลังนี้ เป็นเงินของฝ่ายหญิงแต่เพียงผู้เดียวไม่ใช่เงินของฉัน <laughs> แล้วก็ยินยอมให้ภรรยาซื้อนะคะ เนี่ยที่เขาต้องเซ็นน่ะนะคะ แล้วโอ้ยพอพอพอคุณสามีดิฉันเดินไปเซ็นน่ะนะคะ แล้วก็เซ็นค่ะ โอ้ย พอเขาเซ็นแล้วดิฉันเหมือน โอ้ยเหมือนยกภูเขาออกจากอกเลยค่ะ โล่งค่ะ โล่งจริงๆบ้านเป็นของเราแล้วเป็นชื่อเรามีโฉนดบ้านและที่ดินอยู่ในมือ นะคะบ้านซื้อเงินสด ไม่ต้องกู้ธนาคารไม่ต้องผ่อนไม่ได้เป็นหนี้นะคะ โอ้ยเหมือนฝันอีกนะคะ ก็นึกถึงไพ่นะคะแม่นอีกแล้วนะคะไพ่ยิปซีทำนายแม่นอีกแล้วเกิดขึ้นแล้วนะคะ ได้จริงๆบ้านได้จริงๆนะคะ เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะคะว่ามหัศจรรย์คำทำนายไพ่ยิปซีเนี่ยอะไรที่เกิดขึ้นแล้วอีกนะคะสำหรับตัวดิฉัน สวัสดีค่ะ